สำบายดีพี่น้องชาวลาวแล้วก็สำบายดีพี่น้องชาวไทยเด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่าวลาวยังอยู่ประเทศไทยอยู่เนาะ ยังท่องเที่ยวประเทศไทย มื้อนี้สิพามาเข้าห้องน้ำอยู่มอเตอร์เวย์ ถนนมอเตอร์เวย์ของประเทศไทยเด้อ ถนนทางด่วนของประเทศไทย แต่ว่าทางด่วนอยู่ อยู่บ่ได้อยู่ทางไอ้ทางด่วนเดะ เออ สิพามาเข้าห้องน้ำอยู่ตรงพื้นดินนะฮะ ทางด่วนลงมาจากทางด่วนนะฮะ ห้องน้ำเขาก็คือเก่าครับ งามคือเก่านะฮะ เดี๋ยวสิพากันเข้าไปข้างในเด้อ สิพากันเข้าไป อ่า เห็นแม่น้ำ เห็นแม่บ้านทำความสะอาดเนาะ อันเนี้ยห้องน้ำเขานะครับ ก็สิมีคนเข้ามาใช้บริการ ห้องน้ำฟรีนะ ที่ประเทศไทยห้องน้ำฟรี เบิ่งติล่ะเห็นไหม พู้นล่ะ ห้องน้ำอย่างสะอาด เออ อย่างสะอาดสะอ้านเลยห้องน้ำอะ โอ้ มีพัดลมนะฮะ มีพัดลมให้ความเย็นสบายนะฮะ บางหม้องก็มีแอร์ แต่ว่าหม้องนี้สิเป็นพัดลมเนาะ เออ เห็นบ่ แบบสะอาดสะอ้านน่ะ เบิ่งติล่ะ บ่ได้แบบ โอ้ งามคัก งามกว่าเรือนข้อยอีก ห้องน้ำเขาอะ เป็น อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะเดะนี่นะฮะ ขนาดคนเข้าหลายก็ยัง ก็ยัง อ่า สวยสดงดงามเนาะ นะ อันนี้สิเป็นข้างหลังห้องน้ำเพิ่นนะ เอาไว้สำหรับจอดรถใหญ่นะ รถ รถใหญ่ รถบรรทุก รถพ่วงนะฮะ ว่าประเทศไทยเขาเอิ้นรถใหญ่รถพ่วงเนาะ เออ รถลากเนาะ รถลากทั้งหลายแหละ นี่เขาเอามาจอดอยู่ข้างหลัง เออ ส่วนข้างหน้าที่เป็นรถของ รถเก๋ง อ่า รถเก๋ง รถกระบะ รถน้อยนะ รถ รถส่วนบุคคลเนาะ ประเทศไทยเขาเอิ้นว่ารถส่วนบุคคลนะฮะ เอาไว้รถน้อยรถเล็กมาจอดข้างหน้า รถใหญ่ไปจอดข้างหลัง ก็ถังขยะเขาก็จัดเป็นที่เป็นทางเนาะ สะอาดหูสะอาดตา อ่า ดี ดีหลายนะฮะ เนี่ยสะอาดหูสะอาดตา แยงกล้องไปทางใดก็สะอาดหูสะอาดตานะฮะ โอ้ อยากให้บ้านเราเป็นจั่งซี้ มื้อนี้ก็เอามาให้ทุกคนเบิ่ง เอามาให้ทุกคนแยงนะฮะ แล้วเอามาเทียบเพื่อจะให้บ้านเรานี่พัฒนา อ่า เข้าใจอยู่ว่าเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้มันก็บ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าก็ ก็อันนั้นเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเนาะ อ่ะ พอเข้าปั๊มแล้วก็ อ่า ได้เวลาเดินทางนะ ให้อ้ายเขาเจ้าขับรถ ข้อยเป็นผู้ถ่ายรูปนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพ้อปั๊มใดงามงามนะฮะ ก็สิถ่ายทอดให้เบิ่งอีกนะ สิทำคลิปให้เบิ่งอีก โอเค มื้อนี้ส่ำนี้ล่ะ หวัดดี สำบายดีครับ